สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานอีสปกันอีกสักเรื่องนะคะ เรื่องหมากับเงาค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ พงหญ้ารกข้างเมืองใหญ่ มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งกำลังนอนหมดแรง เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานหลายวัน มันจึงวางแผนเข้าไปขโมยอาหารในตลาดสด มากินประทังชีวิต และโชคดีที่ได้เนื้อชิ้นโตมาโดยไม่มีใครจับได้ ในระหว่างที่เจ้าสุนัขกำลังกลับไปที่พัก มันได้เดินผ่านสะพานข้ามลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่ออกหาอาหารเหมือนกัน แต่สุนัขตัวนั้นกลับมีเนื้อชิ้นใหญ่โตและดูน่ากินกว่าของตัวเองมาก ทำไมหมาตัวนั้นถึงได้กินอาหารที่ดีกว่าของข้า ข้าไม่ยอม ข้าขโมยเนื้อมาจากตลาดได้ข้าก็ต้องขโมยเนื้อจากมันมาได้เหมือนกัน เมื่อเจ้าสุนัขคิดได้ดังนั้น มันก็อ้าปากเห่าเงาของตัวเองอย่างดุดัน และนั่นก็ทำให้เนื้อที่มันคาบเอาไว้ ร่วงตกลงไปในลำธารแล้วจมหายไป อะไรกัน หมาตัวนั้นหายไปไหน แล้วเนื้อของข้าล่ะ เนื้อของข้า เจ้าสุนัขร้องอุทานเสียงดังก่อนจะรีบวิ่งตามหาชิ้นเนื้อที่หายไป ระหว่างนั้นเมื่อเจ้าสุนัขได้มองไปยังลำธารอีกครั้ง มันก็ได้ค้นพบว่าสุนัขอีกตัวที่เห็นก่อนหน้านี้คือตัวของมันเอง สุดท้ายเจ้าสุนัขก็ได้เดินกลับที่พักไปด้วยความสิ้นหวังและหิวโซเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของที่เป็นของซื้อของขายตามร้านค้านั้น ถ้าอยากได้ต้องรู้จักเก็บออมเงินไปซื้ออย่างถูกต้อง ไม่ใช่ลักขโมยมา โดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่อย่างนั้นชีวิตจะพบกับจุดจบที่เลวร้ายยิ่งเกิดความโลภมาก อยากได้ของคนอื่นมาครอบครอง ทั้งๆที่ตัวเองก็มีอยู่แล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เพราะสุดท้ายแล้ว ตัวเราเองจะไม่เหลืออะไรเลย เหมือนเจ้าสุนัขในนิทานตัวนี้นี่เองค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ